จะเป็นอย่างไรครับถ้าหากว่าตัวละครในหนังดันออกมามีชีวิตจริงซะอย่างนั้น แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของชายหนุ่มที่หลงใหลในภาพยนตร์เก่า จนวันหนึ่งเขาก็ได้บังเอิญเจอกับฟิล์มหนังเก่าเรื่องหนึ่งแต่ว่าในระหว่างที่เขานำหนังออกมาฉาย มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นครับ ซึ่งมันทำให้นางเอกในหนังนั้นออกมามีชีวิตจริงๆ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของเขาและเธอจะเป็นยังไง เธอจะใช้ชีวิตในโลกแห่งความจริงได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Tonight at Romance Theater รักเราจะพบกัน หนังก็เริ่มมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ได้มีผู้ป่วยสูงอายุคนหนึ่งเข้าพักรักษาตัวอยู่ และคนคนนั้นก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับ ซึ่งในตอนนี้ในเวลาปัจจุบันพระเอกของเราก็มีอายุมากแล้ว แล้วเขาก็ไม่มีลูกหลานที่มาคอยดูแลด้วย มีเพียงหญิงสาวคนหนึ่งที่จะคอยมาหาเขาอยู่บ่อยๆ พวกนางพยาบาลก็เลยคิดนะครับว่าเธอคนนั้นเป็นหลานของพระเอก ซึ่งพวกนางพยาบาลก็ดูไม่ค่อยชอบหลานคนนี้เท่าไหร่ครับเพราะว่าเธอไม่ค่อยดูแลพระเอก เวลาพระเอกนั้นล้มเธอก็ไม่ช่วยพยุงด้วย แล้วต่อมานางพยาบาลคนหนึ่งก็ต้องเข้ามาวัดไข้ให้กับพระเอกนะครับ แล้วเธอก็ได้เห็นบทหนังที่พระเอกเขียนวางเอาไว้ที่โต๊ะ นางพยาบาลก็เลยขอให้พระเอกนั้นเล่าให้เธอฟังหน่อย จากนั้นพระเอกก็เลยเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาได้เขียนเอาไว้ ซึ่งมันก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อตอนที่พระเอกยังหนุ่มนะครับ เขานั้นก็มีอาชีพเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในโรงถ่ายภาพยนตร์แห่งหนึ่ง แต่ว่าอันที่จริงแล้วดูเหมือนว่าเขาจะคอยเป็นเบ๊ในกองถ่ายมากกว่า แถมพระเอกของเรานั้นก็ยังเป็นคนที่ซุ่มซ่ามไม่เอาไหนอีกด้วย เคยทำถังสีตกใส่ดาราซูเปอร์สตาร์จนเสื้อผ้าของเขานั้นเลอะเต็มไปหมด แต่ว่าพระเอกของเรานั้นก็ยังมีกำลังใจที่ดีจากเพื่อนสนิทของเขา แล้วก็ลูกสาวของท่านประธานบริษัทหนัง ที่เธอนั้นแอบชอบพระเอกนั่นเองครับ มันก็เลยทำให้เขานั้นตั้งใจทำงานตามความฝันต่อไปซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ เขามักจะไปดูหนังที่โรงหนังอยู่บ่อยๆ และเมื่อหนังหมดรอบไปแล้วเขาก็จะเหมาโรงหนังกับคุณลุงเจ้าของ เพื่อจะฉายหนังเรื่องนึงที่เขานั้นดูทุกวัน แล้วหนังเรื่องนั้นก็เป็นหนังเก่าครับ ซึ่งแทบจะไม่มีคนดูแล้ว แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ยังชอบที่จะดูหนังเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ เพราะเขานั้นชอบในการแสดงแล้วก็บทของหนัง และที่สำคัญนั้นก็คือเขาตกหลุมรักนางเอกในหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังนั้นก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงที่มีนิสัยเอาแต่ใจ เบื่อชีวิตในวังก็เลยหนีออกมาผจญภัยข้างนอกและก็มีเพื่อนเป็นเหล่าบรรดาสิงสาราสัตว์ในป่านั่นเอง แล้ววันนี้พระเอกของเราก็ได้รับข่าวร้ายครับ เพราะว่าเจ้าของโรงหนังจะขายม้วนฟิล์มหนังเรื่องนี้ให้กับนักสะสม เนื่องจากมันเหลือเพียงแค่ม้วนเดียวในประเทศนี้แล้ว พระเอกนั้นก็เสียใจอย่างมากครับ เพราะหนังเรื่องนี้เสมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเลย แต่เขานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทำได้เพียงหยิบฟิล์มหนังม้วนนี้ออกมาฉายเป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าในระหว่างที่ฉายอยู่นั้นก็เกิดฝนตกหนักครับ แล้วฟ้ามันก็ผ่าลงมาทำให้โรงหนังนั้นไฟดับสนิท และเมื่อไฟติดขึ้นมาพระเอกก็ต้องตกใจครับ เมื่อเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งก็คือนางเอกของเรานั่นเองครับ เธอได้ออกมาจากหนังที่พระเอกกำลังดูอยู่ ซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ได้แต่งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าหญิงสาวที่เขาชอบในหนัง ตอนนี้เธอได้ออกมายืนต่อหน้าของเขาแล้ว แต่เนื่องจากที่เธอนั้นมาจากฟิล์มหนังยุคเก่า มันก็เลยทำให้เธอนั้นมีสีขาวดำ พระเอกของเราก็ไม่คิดนะครับว่านี่จะเป็นเรื่องจริง เขาก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ว่าเขานั้นก็โดนนางเอกเอาขวดตีหัว แล้วมันก็เจ็บมากๆ เขาก็เลยรู้นะครับว่านี่ไม่ใช่ความฝัน นางเอกนั้นเมื่อเธอได้เห็นสีต่างๆรอบตัวนะครับมันก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกชอบมากๆแล้วเธอก็ได้บอกนะครับว่าเธอนั้นคือองค์หญิงที่ออกมาจากโลกของหนังทำเอาพระเอกของเราเนี่ยอึ้งไปเลยครับเพราะเขานั้นก็ปลื้มนางเอกอยู่แล้วด้วยแต่ว่าด้วยนิสัยที่ค่อนข้างเอาแต่ใจเธอนั้นไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เธอเพราะว่าเธอนั้นคือองค์หญิงเธอก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยเป็นบ่าวรับใช้ของเธอครับพระเอกเนี่ยก็เลยต้องพาเธอกลับมาที่บ้านของเขาก่อนแล้วนางเอกก็ได้บอกพระเอกนะครับว่าให้พาเธอเที่ยวด้วยในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเธอนั้นอยากจะเห็นว่าโลกมนุษย์ของจริงเป็นยังไงแต่ว่าพระเอกก็บอกนะครับว่าเขาต้องไปทำงานไม่สามารถพาเธอไปเที่ยวได้นางเอกก็เลยบอกนะครับว่างั้นขอตามไปที่โรงถ่ายหนังด้วยเลยแล้วกันซึ่งพระเอกของเราก็ไม่มีทางเลือกครับต้องจำใจพาเธอไปทำงานด้วยโดยที่พระเอกของเราเนี่ยก็ได้ให้เธออยู่ในรถเข็นนะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยคลุมไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นนั้นเห็นซึ่งเธอเนี่ยก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้เห็นโลกภายนอกมีสีสันมากมายและเมื่อพระเอกมาถึงที่โรงถ่ายหนังพระเอกของเราก็ได้ให้นางเอกนั้นแต่งหน้าเป็นสีปกติแล้วก็ให้เธอนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยและเมื่อเธอแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วพระเอกของเรานั้นก็ถึงกับอึ้งไปเลยครับเพราะว่าเธอนั้นดูสวยมากๆมันเป็นเหมือนฝันของเขาที่ได้พบกับนางเอกจากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้นางเอกนั้นตามเขาไว้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ดันถูกเรียกตัวไปทำงานหลายอย่างมันก็เลยวุ่นวายไปหมดซึ่งในระหว่างที่พระเอกนั้นกำลังโดนเรียกไปใช้งานอยู่นางเอกก็ได้เห็นฉากประกอบหนังฉากหนึ่งครับเธอก็เลยเข้าไปจัดการละเลงสีสมัยมันทำเอาคนในกองเนี่ยวุ่นวายกันเลยทีเดียวแต่ว่าดาราดังเนี่ยกลับชอบสีที่นางเอกทาซะอย่างนั้นแถมยังจะพยายามจีบนางเอกอีกด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องแห้วครับเพราะว่าโดนนางเอกนั้นเอาร่มฟาดไปที่หัวเขาให้แล้วนางเอกก็วิ่งออกไปซึ่งหลังจากที่นางเอกสร้างความวุ่นวายในกองเอาไว้นะครับคนซวยเนี่ยมันก็ตกมาที่พระเอกเขาก็เลยต้องจัดการให้เรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วเมื่อเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วนางเอกก็ได้เดินมาหาพระเอกแล้วก็ได้ขอให้พระเอกนั้นช่วยหาเครื่องรางของเธอให้หน่อยเพราะว่าเธอนั้นทำหล่นไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งพระเอกที่กำลังเหนื่อยกับการต้องเคลียร์ปัญหาของนางเอกนั้นมันก็เลยทำให้เขานั้นทนไม่ไหวครับเขาก็เลยบอกนางเอกนะครับว่าให้เลิกตามเขาสักทีเพราะเธอทำชีวิตของเขาวุ่นวายไปหมดเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นก็โกรธพระเอกมากเธอก็เลยวิ่งหนีไปซึ่งหลังจากนั้นพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เดินกลับไปหาเครื่องรางให้กับเธอจนเวลามันผ่านไปนะครับฝนก็ได้ตกลงมาพระเอกของเราก็รู้สึกผิดมากครับแล้วก็เป็นห่วงนางเอกก็เลยออกตามหานางเอกแล้วเขานั้นก็พบว่านางเอกกำลังหาเครื่องรางชิ้นสำคัญของเธออยู่ซึ่งเธอก็น่าจะทำหล่นไว้ระหว่างทางที่มาโรงถ่ายหนังพระเอกของเราก็เลยเข้าไปขอโทษเธอครับแล้วก็ได้ช่วยนางเอกนั้นตามหาเครื่องรางต่อจากนั้นวันต่อมาเนี่ยพระเอกของเราก็ได้รับข่าวดีนะครับว่าทางบริษัทนั้นกำลังเปิดโอกาสให้มีการประกวดเขียนบทหนังซึ่งถ้าหากว่าถูกรับเลือกแล้วคนเขียนบทก็จะได้เป็นผู้กำกับของหนังเองด้วยพระเอกและเพื่อนเนี่ยก็ดีใจมากครับพระเอกนั้นก็เลยเริ่มเขียนบทโดยเขานั้นเขียนเรื่องที่เขาได้เจอกับนางเอกนั่นเองซึ่งในระหว่างที่เขาได้เขียนบทเขาก็ได้พานางเอกเนี่ยไปเที่ยวเล่นสนุกสนานเลยนะครับเพื่อจะได้มีเรื่องราวนั้นมาเขียนแล้วเขานั้นก็จะคอยเล่าเรื่องบทที่เขาเขียนให้เธอฟังอยู่ตลอดเวลา พระเอกเนี่ยมักจะชอบเล่นเกมกับนางเอกนะครับโดยการตั้งหัวข้อขึ้นมาแล้วก็ให้นางเอกนั้นพูดชื่อสิ่งต่างๆที่อยู่ในหัวข้อนั้นแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้เที่ยวเล่นกันจนผ่านไปหลายวันจนมันมาถึงบทสุดท้ายนางเอกก็เลยรู้นะครับว่าเรื่องราวที่พระเอกนั้นนำมาทำบทหนังมันเป็นเรื่องราวระหว่างเธอกับเขานั่นเองนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ปลื้มใจมากครับแล้วก็ได้ถามนะครับว่าตอนจบเป็นยังไงซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดตอนจบเอาไว้นะครับก็เลยบอกเธอไปนะครับว่าผมยังบอกไม่ได้แล้วดูเหมือนว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกจะค่อยๆสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากวันนั้นลูกสาวของประธานเนี่ยก็ได้นัดนางเอกเพื่อมาพูดคุยที่ร้านกาแฟเธอได้ถามนางเอกนะครับว่านางเอกได้คบหากับพระเอกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเธอนั้นเห็นนางเอกกับพระเอกไปเที่ยวด้วยกันตลอดแต่ว่านางเอกนั้นก็ได้ปฏิเสธไปนะครับนางเอกนั้นบอกนะครับว่าเธอเป็นแค่ญาติห่างๆของพระเอกเท่านั้นและเมื่อลูกสาวประธานได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจครับแล้วเธอก็ได้บอกนางเอกนะครับว่าเธอนั้นแอบชอบพระเอกมานานแล้วและเมื่อเห็นนางเอกกับพระเอกสนิทกันเธอก็เลยรู้สึกไม่ดีซึ่งหลังจากนั้นบทของพระเอกก็ได้รับเลือกให้มาทำเป็นหนังนะครับแล้วพระเอกนั้นก็ดีใจมากที่ความฝันในการเป็นผู้กำกับของเขาได้เป็นจริงแล้วแต่ว่าเขานั้นก็ได้ถูกสั่งให้แก้ตอนจบให้จบแบบมีความสุขเขานั้นก็รับปากนะครับว่าจะแก้ให้แล้วในคืนนั้นเองครับพระเอกก็ได้พานางเอกไปนั่งที่ริมแม่น้ำแล้วเขาก็ได้ขอให้นางเอกนั้นอยู่กับเขาตลอดไปแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้เพราะเธอไม่สามารถสัมผัสคนอื่นได้ซึ่งมันก็เป็นกฎแลกเปลี่ยนสำหรับการที่จะเดินทางข้ามมาจากโลกของหนังมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเพราะว่าถ้าเกิดเธอได้สัมผัสกับใครตัวของเธอนั้นก็จะหายไปทันทีเธอก็เลยไม่สามารถทำตามที่พระเอกนั้นขอได้ซึ่งเมื่อพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นนะครับก็รู้สึกช็อกมากๆแล้วก็ได้ถามนางเอกนะครับว่าทำไมเธอถึงเลือกจะข้ามมาในโลกแห่งความจริงนางเอกก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าเธออยากจะข้ามมาเพื่อพบกับพระเอกเพราะว่าเธอนั้นอยู่ในหนังมาหลายปีจนคนอื่นเนี่ยเลิกดูหนังของเธอไปแล้วแต่ก็มีพระเอกเพียงคนเดียวที่ยังดูหนังของเธออยู่เธอก็เลยอยากจะออกมาเพื่อขอบคุณพระเอกก่อนที่หนังนั้นจะถูกทิ้งไปเพราะว่าถ้าเกิดหนังถูกทิ้งไปแล้วเธอก็จะไม่สามารถออกมาได้อีกซึ่งนั่นมันก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยถึงกับซึมไปเลยครับเพราะเขาก็รู้ตัวนะครับว่าสักวันหนึ่งนางเอกจะต้องไปจากเขาอยู่แล้วจากนั้นลูกสาวของท่านประธานเนี่ยก็สังเกตเห็นได้นะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยดูไม่ร่าเริงเธอก็เลยเข้ามาเพื่อพูดคุยกับพระเอกครับแล้วก็ได้สารภาพรักกับพระเอกด้วยมันทำพระเอกของเราเนี่ยอึ้งไปเลยครับและในขณะที่นางเอกนั้นอยู่ที่บ้านของพระเอกเธอก็ได้พบกับแหวนที่พระเอกเนี่ยตั้งใจจะมอบให้เธอก็เลยรีบวิ่งไปหาพระเอกที่โรงถ่ายหนังแล้วก็ได้พบกับพระเอกเนี่ยกำลังนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ซึ่งพระเอกนั้นก็กำลังปรึกษาเพื่อนของเขานะครับทั้งเรื่องลูกสาวของท่านประธานแล้วก็เรื่องของนางเอกด้วยเพื่อนของพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าให้เขาเนี่ยคบกับลูกสาวของท่านประธานดีกว่าเพราะมันจะทำให้พระเอกเนี่ยมีโอกาสจะได้เป็นผู้กำกับตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้แล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าการที่ได้อยู่กับคนที่รักแต่ไม่สามารถสัมผัสเธอได้มันคงเป็นอะไรที่ลำบากหัวใจมากๆซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยคิดนะครับว่าเธอไม่ควรจะรั้งพระเอกไว้อีกต่อไป เธอก็เลยเลือกที่จะออกมาจากบ้านพระเอกครับแล้วก็ได้หาทางกลับไปสู่โลกของเธอแต่เมื่อพระเอกได้มาเห็นเธอกำลังออกจากบ้านเขาเนี่ยก็เข้าไปห้ามเธอเอาไว้แต่เธอก็ยืนยันนะครับว่าจะไปจากเขาโดยเธอเนี่ยอ้างนะครับว่าเธอนั้นอึดอัดมากที่อยู่กับพระเอกแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเธอนั้นไม่อยากจะให้พระเอกเนี่ยต้องเจ็บปวดครับเพราะว่าเธอนั้นไม่สามารถให้เขานั้นสัมผัสตัวได้การที่ทั้งสองคนนั้นคบกันก็เลยเป็นไปไม่ได้แล้วจากนั้นนางเอกก็เลยออกมาจากบ้านของพระเอกจนได้มาพบกับลุงเจ้าของโรงหนังโดยบังเอิญแล้วลุงเนี่ยก็ได้พานางเอกมาที่โรงหนังนะครับซึ่งนางเอกก็ต้องแปลกใจครับที่ลุงเนี่ยรู้จักเธอลุงนั้นก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนหน้านั้นเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากโลกของหนังเหมือนกันแล้วเธอก็ได้ตกหลุมรักชายคนหนึ่งและเขาก็ได้รักเธอตอบแต่ว่าวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ต้องหายตัวไปเธอได้กลับไปยังโลกของหนังของเธอเหมือนเดิมแล้วผู้ชายคนนั้นก็คือลุงเจ้าของโรงหนังนั่นเองมันก็เลยทำให้เขานั้นเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นตัดกลับมาที่พระเอกของเราในตอนนี้นะครับเขาก็ยังคงซึมอยู่แล้วบทหนังในตอนจบของเขาก็ยังไม่ได้แก้แล้ววันนั้นเองเขาก็ได้เจอกับดาราคนที่เขาเคยทำสีหล่นใส่นะครับดาราคนนั้นก็ได้ถามถึงนางเอกนะครับว่าเธอไปไหนพระเอกของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรครับดาราคนนั้นก็เลยบอกนะครับว่าลูกผู้ชายควรจะคิดถึงแต่อนาคตไม่ควรจมกับอดีตไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถดูแลคนที่รักได้พระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยคิดได้ครับเขาก็เลยรีบออกตามหานางเอกทันทีแต่เขานั้นก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้นางเอกอยู่ที่ไหนจากนั้นเขาก็เลยไปที่โรงหนังนะครับเพื่อไปให้คุณลุงนั้นช่วยตามหาแต่ว่าคุณลุงก็ได้บอกพระเอกนะครับว่านางเอกอยู่ที่นี่แหละแต่เธอไม่อยากเจอพระเอกในตอนนี้พระเอกนั้นก็เลยต้องกลับบ้านไปครับแล้วในคืนนั้นเองครับลูกสาวของประธานเนี่ยก็ได้มาหาพระเอกเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เธอนั้นได้คุยกับนางเอกและเมื่อเธอได้อ่านบทหนังของพระเอกมันก็ทำให้เธอเนี่ยรู้นะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยรักแต่นางเอกคนเดียวจริงๆเธอนั้นก็เลยยอมตัดใจซึ่งต่อมาเนี่ยหลังจากที่พระเอกได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็ได้วิ่งไปหานางเอกที่โรงหนังและเมื่อทั้งคู่ได้พบกันพระเอกก็ได้ขอให้นางเอกนั้นกลับไปอยู่กับเขาเหมือนเดิมแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอไม่อยากจะทำให้พระเอกต้องเสียใจเพราะเธอนั้นไม่สามารถให้พระเอกสัมผัสตัวได้เธออยากจะให้เขานั้นมีความรักที่ดีกับคนที่เหมาะสมแต่พระเอกก็บอกนะครับว่าเขานั้นรักเธอมากที่สุดและไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าเธอเขานั้นพร้อมจะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิตเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีใจมากครับที่พระเอกเนี่ยรักเธอมากขนาดนี้แล้วเธอก็รู้สึกนะครับว่าการที่พระเอกนั้นรักเธอแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วจากนั้นเธอก็เลยขอให้พระเอกนั้นกอดเธอไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอนั้นจะหายไปแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลในเวลาปัจจุบันนะครับนางพยาบาลได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดของพระเอกก็รู้สึกเศร้ามากที่นางเอกจะต้องหายตัวไปแล้วเธอก็ได้ขอให้พระเอกเล่าตอนจบให้ฟังแต่พระเอกก็บอกนะครับว่าไม่มีตอนจบในเรื่องนี้เขาเขียนเอาไว้แค่นี้นางพยาบาลก็เลยขอให้พระเอกนั้นเขียนต่อให้จบแล้วเธอนั้นจะรออ่านซึ่งในขณะนั้นเองครับหลานสาวของพระเอกก็มาเยี่ยมพอดีแต่ว่าหลานสาวของพระเอกที่พวกพยาบาลเข้าใจนั้นแท้จริงแล้วก็คือนางเอกนั่นเองครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือตอนที่นางเอกขอให้พระเอกกอดเธอเป็นครั้งสุดท้ายเขาเลือกจะไม่กอดเธอครับเพราะยังไงเขาก็อยากให้เธอนั้นอยู่กับเขาเขาก็เลยขอให้นางเอกนั้นทำตามใจเขาสักครั้งเพราะว่าที่ผ่านมาพระเอกได้ทำตามใจนางเอกมาโดยตลอดนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากครับแล้วก็ยอมทำตามที่พระเอกนั้นขอ และสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้อยู่เคียงข้างกันมาจนถึงตอนนี้ และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมเธอถึงไม่ช่วยพยุงพระเอกในตอนที่เขานั้นล้ม มันก็เลยทำให้พวกพยาบาลนั้นเข้าใจนะครับว่าหลานสาวของพระเอกคนนี้เป็นคนใจร้าย ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เลยบอกกับนางเอกนะครับว่าเขาจะเขียนตอนจบของหนังให้เสร็จ แล้วเขาก็ได้เริ่มเขียนตอนจบขึ้นจนเวลาเนี่ยมันผ่านไปนะครับ แล้วในคืนนึงนางเอกก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล บอกว่าพระเอกเนี่ยอาการแย่แล้ว เธอก็เลยรีบวิ่งมาที่โรงพยาบาลครับ และเมื่อไปถึงก็พบว่าพระเอกนั้นนอนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ จากนั้นพระเอกที่เห็นว่านางเอกนั้นมาแล้ว เขาก็เลยถอดเครื่องช่วยหายใจออก และก็ได้เล่นเกมทายคำถามที่เขานั้นชอบเล่นกับนางเอก เขาได้ถามนางเอกนะครับว่าสิ่งที่สวยงามในชีวิตของนางเอกคืออะไร นางเอกก็ตอบกลับไปนะครับว่าสิ่งที่สวยงามในชีวิตของเธอ ก็คือการได้มาพบเจอกับพระเอก และก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งในระหว่างที่นางเอกกำลังพูดอยู่ พระเอกของเราเนี่ยก็ค่อยๆหมดลมหายใจไปนะครับ นางเอกนั้นก็เสียใจมากนะครับ แล้วเธอก็ได้เข้าไปกอดพระเอกเอาไว้ เพื่อจะได้สัมผัสตัวพระเอกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาและเธอจะจากกันไปตลอดกาล แล้วตัวนางเอกเองก็ค่อยๆหายไป ซึ่งพระเอกของเราก็ได้เขียนตอนจบของบทหนังเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเขาก็ได้เขียนเอาไว้นะครับว่า พระเอกได้ไปเจอกับนางเอกในโลกของหนัง และพระเอกก็ได้ขอนางเอกแต่งงาน ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันจนชั่วนิรันดร แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สิ่งที่คนต้องการในความสัมพันธ์ อาจจะไม่ใช่เรื่องของภายนอกเสมอไปนะครับ แต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกภายใน ที่ขอเพียงแค่ได้อยู่เคียงข้างกับคนที่รัก เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละ1ดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ